นี่คือบรรยากาศอำเภอเราเสือโกกนะครับ บ้านโนนสว่างตำบลโพนเมืองอำเภอเราเสือโกก บรรยากาศเดือน มีนาปลายเดือนเข้าสู่ต้นเดือนเมษานะครับผม มาแรงครับวันนี้ก็ออกงานออกงานไม่เก่าครับ ตกมาปีนี้มันแต่งานเคลียร์ลิงปลานะครับ แม่โคพูดแล้วเพิ่นจะเอารถไถมาปรับไถนะครับ เพื่อที่ทำการ ปลูกยางนะครับผม นี่ครับบรรยากาศท้องหน้าบ้านเฮา สดใสเหมือนเดิมครับ กินอยู่พ่อกินพ่อเพียงนะครับผม วันนี้ก็มาสองคันนึกเอาครับใกล้นมเผาเดียวสามเหลี่ยม มาถึงเมื่อบุญเดือนสี่บุญบ้านเพิ่นนะครับ ผมก็บ่จักว่ามื้อนี้บุญบ้านเพิ่นนะพี่น้องพอดีนัดมื้อกันว่ามื้อนี้ว่างก็สิเขามาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับเหมาไว้หมื่นกว่าบาท สองคันก็สิประมาณมื้อนึงนะครับทำมา โม ว่าบุญบ้านเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ มาถึงมื้อครับ เพิ่นก็เลยเอิ้นกินข้าวปุ้นครับ ลาบมั่วครับผมบ่กินเนื้อบ้านนี้ สร้างเรียบบ่ยังดอกสร้างเรียบมากอยู่ดอกเนื้อมั่วซอยจุ ครับบรรยากาศ หน้างานของเฮาก็สิอยู่ในดอนตัวนี้นะครับผม ครับ เฮาต้องขี่อ้อมเข้าไป เอาไปพบพ่อกันที่หน้างานบ่ล่ะพี่น้อง มาถือกมือถือกเว้นครับคนแบบหลายครับบุญบ้าน มาหอดจอดถึงครับ โอ้สร้างเรียบกำลังบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพื่อสิเริ่มทำการแสดงให้ปลอดภัยนะครับผมบ่ให้ตื่นให้ท่วง บอกแม่จะนั่งท้องนี่ผู้ปรักษาอยู่นี่ มาถือกมือครับพี่น้องบุญบานเพิ่นมื้อนี้คนแตกยางยางอยู่ พอดีได้กินลาบเนื้อว่าซั่น นี่คือหน้างานของเฮาครับ เคลียร์ลิงต่อออกแล้วก็ไถไว้นะครับเพื่อที่ เตรียมดินปลูกยางนะครับในฤดูฝนสิมา เนี่ยบ้าน ป่าบ้าน ให้หน้าสาโทก็ยังเป็นสมัยโบราณอยู่นะครับก็ถือว่า อยู่เย็นเป็นสุขครับแบบนี้บรรยากาศบ้านเฮา สดชื่นแจ่มใสครับ มันครับทงไห้ทงหน้า ยังเป็น หน้ารองหน้าหน่อยนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะอยู่แห้งครับหนคนก็ไกลไปไกลมาเข้ามาบุญบานครับบุญนันซี เอาเดี๋ยวสิเริ่มทำการแสดงครับพี่น้อง เดี๋ยวส่งงานให้มึงจักหน่อยนะครับผม ผุนลูกชายเจ้าของนาเพิ่นก็ กำลังเอาดอกไม้มาไหว้ศาลให้เขาบอกกะทีจะร่างเพิ่น แต่ก่อนเมื่อครับแม่โคกับพ่อหน่อยทีมงานพี่เอ็มนะครับ จังว่าได้เล่นน้ำกัน เฮ้อก็บอกให้พอติดต่องานให้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่เอิ้นใช้บริการทีมงานปอนรถไถเวียดเขียวนะครับ อ่ะพี่น้อง หลังจากเขาเคลียร์ลิงกวาดไม้เสร็จนะครับก็ เอาเป็น ขั้นสมไถนะครับผมเอาขั้นฝ้า ปรับต่อนะครับเหลือไฟทั้งหนึ่งครับไถทีละงานผมเลือกสิไถงานนี้ก่อนนะครับผมปรับเคลียร์แล้ว นี่ครับบรรยากาศสวนยาง เอาอึ้งตึงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ฝนสิตกวะจัก ส่วนทำงานมื้อเช้าก็บ่ได้ถ่ายครับเพราะว่าขับผู้เดียว ส่วนบ่ายมาไถพอดีน้องไส้ มาหานะครับมื้อนี้บนบ้านเขา ก็เลยให้เพิ่นไถซอยนะครับ นายบาทพลังสี่ศูนย์ครับ ให้เพิ่นขับไถให้ครับง่ายหลายพี่น้องเลยโหดสร้างเรียบ ยองวางอยู่ผลครับบ่เห็นหอดรถ โอ้ยหายโตได้แล้วรถไถฟอร์ด กว่าสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย เทิงเอาเทิงห่อนมื้อนี้ หากไม่ก็หลายครับ จักหยังเป็นหยังล่ะพี่น้องจักหยังสิทางไสล่ะเนี่ยหูย สุดจัด เนี่ยไม่หอดรถ เมืองที่พี่น้องมันสิทายไปทายมาเนี่ยอะไรครับเนี่ย ผมสิเลือกไถเป็นที่ละงานครับเพราะว่ารถฟอร์ดเฮาไถบ่ได้นะครับผมมีขัดถ่ายไม่มีขัดถ่ายกะ สิเอาเป็นเก่าหาไถดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ลงดีลงลึกกว่ากันอยู่นะครับ เพราะว่ามันสุดหลากสองเผาเนาะพี่น้อง ขั้นเผาเดียวก็เคลียร์ลิงไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดถาไฟทั้งหนึ่งไฟทั้งหนึ่งเฮ็ดน้ำกันแล้วแล้วก็ไถขั้นหนึ่งนะครับมันสิเดียวพร้อมกันพอดีนะครับงานที่ออกมา บ่ไปไกลรถดอกพี่น้องมันไงครับ ยืนมันไกลๆเอานี่ล่ะ ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่มีใบมี โสนดนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสวนยางเพิ่นปลูกแต่ข้าวได้แหละครับนี่ เป็นที่ ต่อสวนยางนะครับแต่ก่อนเป็นป่า เพิ่นเฮาก็สิมีทุนซาวใหม่ก็เลยปรับไถเตรียมดินเพื่อสิปลูกยางในปีต่อมานะครับฤดูฝนนี่ ในอนาคตเพิ่นก็ว่าสิตัดไม้ลงเฮ็ดทานมากออกอีกแล้วก็สิไถอีกนะพี่น้อง ตัวนี้ก็ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับหน้างานเฮา โอ้ยไงหลายพี่น้องเลย ทั้งไงทั้งแนมบ่เห็นหยังทั้งตอกะหลายครับ ส่วนมากเป็น ไม้ที่กวาดออกว่าเบิดแน่ม้วนเพิ่นตัดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นหลากไม้ที่โผล่ขึ้นมาใหม่นํนะครับ การอันตรายเนี่ยครับหน้างานแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาครับเมืองให้รอบทิศรอบทาง คอยไปคอยมานะครับ นี่ครับเคลียร์ขึ้นน้ำเนี่ย ตัวนี้เป็นเศษเล็กๆน้อยๆนี่ก็ต้องให้คนมาเก็บกองจูดเอานะครับ ถ้าเอารถดันไปเบิดนี่คือสิบ่เบิดดอกพี่น้องเนี่ยรถไถเนาะบ่แม่นรถขีบ ดันไปเฮียออกน้ำครับเศษเล็กๆน้อยๆม้วนใหญ่ๆผมก็เอาลงไปให้เบิดแล้วครับผม เล็กน้อยนี่คือเนื้อบากก็แรงแห้งนะครับไปบ่ได้ครับไปได้มันก็ต้อง ใส่เวลาครับมือสองมือจังสิเบิดบ่เบิดครับ นี่ครับเหลือเศษเล็กๆน้อยๆเขาก็ต้องให้คนงานนะครับมาเก็บขึ้นแล้วแต่เจ้าของเพิ่นล่ะครับ เฮ็ดเองหรือจ้างคนก็ได้นะครับ ดังดำเบิดอะพี่น้องเอ้ย นะครับก็ ไถเนี่ยรับหนึ่งนะครับตอนยกล่องก็ต้องเป็นผานซีนะครับยก ยกล่องปลูกยางแบบนี้นะครับผมห่างประมาณเจ็ดเมตรครับ ตัวนี้ยางนี่ก็น่าจะได้ประมาณสิบปีหรือหกเจ็ดปีนะครับนี่แม่มึง เพิ่นก็ว่าพอได้น้ำยางนี่นะครับ วีคหนึ่งวีคหนึ่งก็ได้หลายเติบไปเดี๋ยวพี่น้องสวนยางเราหลายหุ่น พอได้ใส่น้ำยางนี่แหละเพิ่นว่าเดี๋ยวของให้เราวันนี้บุญบ้านบ้านเพิ่นครับเพิ่นก็ ต้อนรับพี่รับน้องอยู่เฮือนเพิ่นพุ่นพี่น้องพุ่นเฮือนเพิ่น ส่วนรถไถเขาก็เฮ็ดงานไปเลยครับ มาถือมือคักพี่น้องเลย แนวบ่ได้ถามเพิ่นก่อนนะครับเพิ่นก็ว่าให้มาผมก็เลยมาเลยนะครับบ่ได้ฮู้จักว่ามื้อนี้บุญบ้านเพิ่นนะครับ ถ้าฮู้จักก็สิเลื่อนออกมือใหม่เพิ่นนี่ดอกครับเทื่อเพิ่นอยากเมืองอยาก บอกนำนะครับ แต่ว่าลูกชายเพิ่นว่าบ่ยากดอกว่าซั่นมาเลยว่าซั่นครับ เฮ็ดแล้วก็แล้วว่าซั่น สร้างเรียบก็สู้ดีแห้งครับ โอ้ยเมื่อยนำ เมื่อย ครับนี่ว่าบันไดดอกพี่น้องเมื่อยไงหลายแห้งครับเมื่อยไงเมื่อยเนี่ยบ่เห็นนั่นเห็นนี่ นั่นล่ะ ไงหลายครับฝนก็บ่ตกใคร ตกทีเดียวแต่โดนๆพุ่น งานนี่ก็เอา อี พี เดียวเลยนะพี่น้องเบ็ดเสร็จจบสี่ในคลิปเดียวเลยครับ ไม่เวลาถ่ายหลายคลิปครับมันห่อนมันเอาโทรศัพท์ก็ แบตเสื่อมเนี่ยจังหน่อยครับช่วงนี้ ถ่ายข่าวเดียวก็มาเบิดแบตละ ขอดีไอโฟนก็กล้องงามนะครับขอเสียก็คือแบตเบิดไว้ เบื่อแนวเดียวแล้วครับ พ่อแบ่งกับซาดไปเลยครับอากาศมันห่อนแห้งโทรศัพท์สิระเบิด เอาไว้พบปออีพีนะครับพี่น้องจะได้กับฝากติดตามผลงานการแสดงให้นะครับ เพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับ